สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์โสนิสสัน Ch.Erawan นะคะ เซลล์โสก็จะมี ALMERA เป็นรุ่น EL ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือโสแต่งรถรอลูกค้ากำลังส่งมอบรถนะคะ ตัวนี้มีแคมเปญนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการออกรถป้ายแดงสักคันหนึ่งนะคะโสก็มีแคมเปญมาให้สำหรับ ALMERA รุ่น EL ใช้เงินออกรถจ่ายเพียง 19,900 บาท ของแถมครบจบนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจรถสักคันหนึ่งนะคะ ให้ติดต่อมาหาเซลล์โสได้เลยนะคะ โสจะทิ้งเบอร์แล้วก็ไลน์ไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ